นักเศรษฐศาสตร์คาดเศรษฐกิจไตรมาส สี่ หกสิบแปด ขยายตัวต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เสี่ยงสู่เศรษฐกิจถดถอยทางเทคนิคประชาไทย นักเศรษฐศาสตร์คาดเศรษฐกิจไตรมาส สี่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขยายตัวต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เสี่ยงสู่เศรษฐกิจถดถอยทางเทคนิค เร่งการลงทุนภาครัฐสู้ภาวะเงินฝืด ยังไม่จำเป็นต้องขึ้นแวต หากสามารถอุดรั่วไหลงบ และการทุจริตได้ สองถึงสาม แสนล้านบาทต่อปีธุรกิจอุตสาหกรรมปีหน้ามีทั้งรุ่งและร่วง ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อนุสรณ์ธรรมใจคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์ ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยเศรษฐกิจดิจิทัล การลงทุน และการค้าระหว่างประเทศ เดอิ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย เปิดเผยต่อสื่อมวลชนว่าค่าเศรษฐกิจไทย ไตรมาส สี่ ขยายตัวต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และมีโอกาสที่ GDP เติบโตติดลบเมื่อเทียบกับไตรมาสที่ผ่านมาผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศไทย หรือ GDP ไตรมาส สาม แม้นขยายตัวเป็นบวก หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบระยะเวลาเดียวกับปีที่แล้ว แต่เมื่อเทียบไตรมาสต่อไตรมาส GDP ไตรมาสติดลบถึงลบ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ หากเศรษฐกิจไทยไตรมาส สี่ ขยายตัวติดลบเมื่อเทียบกับไตรมาสสองก อ่อนหน้าถือว่าภาวะเศรษฐกิจถดถอยทางเทคนิคแล้ว อย่างไรก็ตามภาวะดังกล่าว ยังไม่สามารถบ่งชี้ได้อย่างชัดเจน ถึงวัฏจักรเศรษฐกิจโดยรวมภาวะเศรษฐกิจถดถอยทางเทคนิค จะพัฒนาสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยอย่างชัดเจนก็ต่อเมื่อมีภาวะการลดลงของกิจกรรมทางเศรษฐกิจเป็นวงกว้างอย่างมีนัยสำคัญเป็นเวลายาวนานหลายเดือนต่อเนื่องรายได้ลดลงการใช้จ่ายลดลงยอดขายและการผลิตชะลอตัวลงการจ้างงานลดลงคนว่างงานเพิ่มขึ้นและอัตราเงินเฟ้อติดลบ หากไทยประสบภาวะถดถอยปีหน้าอาจจะฟื้นตัวขึ้นมาได้และอาจกลับไปมีภาวะถดถอยอีกหากไม่ปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายให้อยู่ในระดับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และเร่งรัดการใช้ภาครัฐที่ติดลบอยู่ในขณะนี้มาตรการคนละครึ่ง plus วงเงิน หกจุดเจ็ด หมื่นล้านบาทเพียงช่วยกระตุ้นการบริโภคปลายปีเท่านั้นภาคการลงทุนและภาคส่งออกไทยมีสัดส่วนของการนำเข้าหรือ Import Content สูงขึ้นเมื่อเทียบกับอดีตทำให้เกิดผลบวกต่อการขยายตัวของภาคการผลิตภายในต่ำการนำเข้าส่วนหนึ่งเป็นการสวมสิทธิ์เพื่อการส่งออกซึ่งอาจเผชิญภาษีตอบโต้ทางการค้าในอัตราสูง การใช้จ่ายภาครัฐไตรมาส สาม ขยายตัวติดลบการใช้จ่ายเพื่อการลงทุนภาครัฐติดลบลบ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ การใช้จ่ายเพื่อการบริโภคภาครัฐติดลบลบ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ไตรมาส สี่ ก็อาจจะกระเตื้องขึ้นเล็กน้อยเท่านั้นท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่เกิดขึ้นได้ตลอดเวลามีโอกาสทำให้การใช้จ่ายภาครัฐไม่สามารถขับเคลื่อนได้อย่างเต็มที่หากไม่มีการเร่งรัดการลงทุนภาครัฐการฟื้นตัวของการลงทุนภาคเอกชนและการขยายของภาคการบริโภคมากกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปมีความเป็นไปได้สูงที่เราจะเผชิญภาวะเงินฝืดเนื่องจากอัตราเงินเฟ้อทั่วไปติดลบมาต่อเนื่องหลายเดือนและคาดการณ์ว่าอัตราเงินเฟ้อเฉลี่ยปีนี้จะอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดสอง ถึงลบ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ และคาดว่าปีหน้าอัตราเงินเฟ้ออาจอยู่ระดับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือติดลบเล็กน้อยต่อไป รัฐบาลยังไม่จำเป็นต้องขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มหรือแวตตอนนี้ เพราะกำลังซื้อในระบบเศรษฐกิจ ยังอ่อนแอและอาจทำให้การฟื้นตัวของเศรษฐกิจสะดุดได้หากสามารถอุดการรั่วไหลของงบประมาณและการใช้จ่ายงบประมาณให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น รวมทั้งป้องกันการทุจริตได้ สองถึงสาม แสนล้านบาทต่อปีก็จะทำให้ฐานะทางการคลังดีขึ้นอย่างไรก็ตามการปฏิรูปรายได้ภาครัฐเพื่อแสวงหาแหล่งรายได้ใหม่เป็นสิ่ง ต้องดำเนินการเพื่อลดความเสี่ยงทางการคลังในอนาคต และทำให้หนี้สาธารณะต่อ GDP ไม่พุ่งทะลุ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รองศาสตราจารย์ดรอนุสรณ์กล่าวต่อว่าธุรกิจอุตสาหกรรมปีหน้ามีทั้งรุ่งและร่วง โดยปัจจัยสำคัญ ที่มีผลกระทบต่อธุรกิจอุตสาหกรรมประกอบไปด้วยปัจจัยสงครามทางการค้าปัจจัยทางด้านเทคโนโลยี โดยเฉพาะ เอ ไอ ปัจจัยภาวะเศรษฐกิจในประเทศธุรกิจอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยได้ผ่านพ้นจุดต่ำสุดแล้ว และน่าจะค่อยๆทยอยฟื้นตัวในปีหน้าโดย ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าและรถยนต์ไฮบริดมีแนวโน้มขยายตัวได้ต่อเนื่อง และยอดขายมีโอกาสมีส่วนแบ่งตลาดเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์จะเผชิญการแข่งขันรุนแรงและกำแพงภาษีสหรัฐ ส่วนธุรกิจค้าปลีกในปีหน้าน่าจะชะลอตัว ธุรกิจบริการอาหารมีการเติบโตเพียงเล็กน้อย เป็นผลจากกำลังซื้ออ่อนแอของผู้บริโภคสัดส่วนหนี้ครัวเรือนต่อ GDP ยังคงอยู่ในระดับสูงอุตสาหกรรมก่อสร้างมีแนวโน้มทรงตัวปีหน้า หากภาครัฐ เร่งรัดโครงการก่อสร้างต่างๆ จะทำให้สถานการณ์ดีขึ้น คาดว่ามีเม็ดเงินโครงการก่อสร้างภาครัฐประมาณ แปดแสนหกหมื่น ล้านบาท ส่วนธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ยังคงขยาย ในระดับต่ำ การตรวจสอบเข้มข้นธุรกรรมการฟอกเงิน จะส่งต่อธุรกิจอสังหาริมทรัพย์อุปสงครามจะลดลงและอุปทานส่วนเกินในบางภาคส่วน หรือเซกเมนต์ของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ อาจเผชิญภาวะฟองสบู่แตก